สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะก็ไม่ลงคลิปสักพักหนึ่งละนะ ก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันนะช่วงนี้ชีวิตวุ่นวายนะไม่ค่อยว่างด้วยนะ ก็อ่า วันนี้นะอืมจะมาสอนเทคนิคการเล่นเพลมูนเนาะ ก็เป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปจริงจังเลยนะคลิปคลิปนี้ไม่ไม่กวนตีนนะคลิปนี้สาระล้วนๆเลยนะ ไม่มีสาระเลวนะ ก็ ส่วนตัวด้วยนะไปเห็นเอ่อคนลง list เพลมูนเนาะ ขัดใจอยู่เล็กน้อยนะถึงปานกลางนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคการเล่นเนาะ เอ่อเกี่ยวกับเพลมูนนะเพราะว่าหลายคนเนาะค่อนข้างเล่นเอ่อ หลงทิศทางนะเพราะว่าไม่รู้ดิคำว่าหลงทิศทางผมก็คือแบบไม่รู้อ่ะเขาอาจด้วยความที่เขาไม่เล่นสายเดียวผมอ่ะเออแล้วพอเขาบอกว่าเออสายเนี้ยมันไม่ไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยซึ่งผมมาเล่นแบบอ่ะเชี่ยมันก็แบบไม่ได้อ่อนหรือว่า น้อยหน้าแคลนอื่นเลยเนาะก็อ่ะ ตัวเริ่มนะ พูดตัวเริ่มเลยก่อนก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไปใส่เป็นตัวเริ่มแมวเนาะตัวเริ่มแมวบอกว่า อ่าไม่มี text Forerunner ก็คือเวลา ride อ่ะมันจะไม่ถอยนะมันจะค้าง soul เนาะเพราะว่า skill หลักๆอยู่ใน soul เนาะ บอกว่ามาเกียเนาะใน soul จะเบรกหนึ่งนะบอกว่าเมื่อมีการลงช่องช่อง van ก็คือ ride ทับใหม่หรือว่ามีการ stride แล้วมีเกรดสี่ลงมาก็ถือว่าเป็นการลงช่อง van กันเนาะก็ลากตัวเองลงจาก soul ได้จาก soul ลง rear นะแล้วก็ skill บอกว่า เมื่อเมื่อเข้าสู่ช่อง rear จาก soul นะลากเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็จบ turn เข้า soul เนาะ ก็เป็นตัวที่คอฟรีนะลากลากตัวเอง stride มาปุ๊บกดฐานหรือว่ากดตัวเองก็ได้ลากตัวเองลากเพื่อนอีกใบหนึ่งนะ ก็ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่า มันจะมีข้อเสียเรื่องถ้าเล่นกับฐานสองอ่ะก็คือแม่งแบบอืม soul แม่งไม่พอ คือมันมันมันจะไม่มี soul เว้ยนะผมเลย ให้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มก่อนจะดีกว่าเนาะแล้วเอาแมวอะใส่เป็นตัวรองเนาะซึ่งก็อยู่ที่คนนะถ้าคุณอยากเล่นฐานหนึ่งก็ เอาแมวเป็นตัวเริ่มดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าถ้าแบบว่าเล่นฐานสองเป็นหลักนะเพราะอยากอยากประหยัด counter blast ก็ เล่นคนนี้นะ Happiness Collector เนาะบอกว่า เอ่อ อยู่ช่อง rear เนาะจะเบรกหนึ่งเห็นการ์ดจาก soul โดดจาก soul โดดลง rear เนาะยัดจั่วแล้วก็ soul charge หนึ่งใบเนาะเป็นตัวปั๊ม soul แล้วก็ปั๊มมือได้ดีมากเลยนะ ก็จริงๆเทคนิคนะถ้าเจอ clan ที่เป็นแบบคางเงโร่ clan ที่สามารถ retire ก่อนเราขึ้นเกียร์สี่ได้หรือว่าเอ่อล็อกหรืออะไรก็ตามที่แม่งมันยิงได้อะนะ แบบหนึ่งกล้องไม่โฟเนาะก็ไม่ต้องถอยนะก็ค้างใน soul ไปเลยไปได้เลยเพราะว่าเราสามารถ call soul ได้เนาะเป็นการ save ตัวเริ่มนะตัวนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เก่งนะเพราะนั้นเป็นไม่ได้ก็อย่าให้มันโดน retire หรือว่าตายนะเอาชัวร์ก็คือค้างไว้ใน soul ไว้เลยครับนะ คนนี้ผมรอชาร์จเอามากกว่าเนาะไม่ไม่ค่อยเอามาเป็นตัวเริ่มเองเท่าไหร่นะไม่ไม่ค่อยคุ้มเนาะ ก็หลักๆที่ต้องที่ถ้าถ้าถ้าเล่น combo นะก็ต้องมีเอ่อมีม้าเนาะ มี นี่ Purple แล้วก็มีเบตตี้เนาะหรืออะไรก็ตามนะที่มันสามารถ call ได้นะซึ่งเบตตี้นี้ไม่ไม่ต้องนับก็ได้เนาะหลักๆก็สองคนนี้นะที่เป็นช่อง rear แล้วก็ คนที่เป็น van เนาะเป็น van ตัวไหนก็ได้ที่มันเห็นที่มันสามารถ call มาในไม่ว่าจะ main phase หรือ battle phase นะตัวนี้ ตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะพิวมูลแทบจะทุกใบนะแม่ง call ได้หมดอะฐานก็ได้ฐานก็นับนะ ก็ อ่าเดี๋ยวจะลอง จำลองดูนะว่า ในกรณีที่แบบว่าเล่นจริงๆนะมันจะประมาณไหนเนาะขอถอยนิดนึง อืม อ่ะอันนี้คือจำลองการเล่นแบบ โดนสดไปเลยนะอุ้ยแมว นี่มือนี่มือขอเกรดสองสักใบเกรดสองสักใบ เอ่อให้ดีก็เป็นม้านะ คือหลักๆอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสมมุติว่าปึ๊บปึ๊บสาม dam จัวจัว ไร สมมุติว่าเขาไม่มีอะไรที่มันยิงได้เลยนะอ่ะตาผมใช่ไหมผมโดนไปสาม dam แล้วเนี่ยเห็นไหม โดนไปสาม dam แล้วอ่ะสมมตินะก็ อ่ะ ride เห็นไหม soul start อ่ะเริ่มต้นอ่ะจะมี เกรดหนึ่งกับสองเนาะแล้วก็ตัวเริ่มถ้าเราไม่เจอแขนยิงก็ถอยมานะถอยมาจะได้เปรียบกว่าเนาะคือมันแม่ง call สองรอบไงคือมัน call มันก็ได้เลยเนาะ ที่ผมเล่นอ่ะพยายามจะเล่นเป็นฐานสองนะเพราะว่ามันจะอ่าประหยัด counter blast นะจะไปให้ van ดีกว่าเนาะ soul ที่เข้าอ่ะ อะไรก็ได้เนาะเพราะว่าแต่ให้ดีอ่ะเป็นคนนี้จะดีกว่าเนาะเป็นเอ่อ misdirection นะจากบล็อก บี ศูนย์ ห้า เนาะ common นะหายากมาก skill บอกว่า ยู เอส โอ เนาะเห็นโดดโดดตามนะก็ ตัวฟาร์มแหละ คือกรณีอย่างเงี้ย ฐานอะมันต้อง soul blast อยู่แล้วแต่ว่าผมอะจะ soul blast คิวตี้ทิ้งนะเพราะคิวตี้ผมอะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเป็นตัวที่ใส่มาเผื่อได้เผื่อได้ wave แรงๆสัก wave อะนะ stride อะปุ๊บ เธอได้ skill เนาะ soul blast call อะไรก็ได้ call ม้า หลักๆคือจะเล่นอย่างนี้จะ call ม้า ปุ๊บ call ม้าใช่ไหม skill คนนี้ยัด เพราะว่าเห็นโดด gen break หนึ่งแล้วไงเนี่ย gen break หนึ่งเห็นโดดลงมายัด จั่วหนึ่งใบ soul charge หนึ่งใบม้า soul charge ปุ๊บโอ้โหแม่ง charge trig ไอ้สัตว์สวยชิบหายเลย call ตัวเริ่มมาเนาะ skill คนนี้เห็นโดดจาก soul โดดตามคนนี้ยัดต่อจั่วชาร์จเนี่ยกดได้เรื่อยอ่ะผมจั่วไปสองใบเนาะ ทีนี้ผมก็ดูมือนะ โหแม่งไอ้เหี้ยจั่วมาไม่มี trig เนี่ยปกติเนาะอ่ะผมมีผมมีเอ่อ purple พอดีเนาะ purple ก็ลงไว้หลัง van ใช่ไหม เก็บคนนี้ เอาลงลงไว้เลนนี้ดีกว่าเนาะมันจะตีได้เนาะ call ตัวเริ่ม skill เห็นโดดจาก soul โดดตามคนนี้ยัด จั่ว soul charge อืม อ่ะแล้วก็มือแม่งหมาชิบหายเลยทำอะไรไม่ได้นะ ก็อ่ะตีเก้าพัน ตีสิบสี่อ่ะตีตีข้างตี van ตีแล้วก็ตามนะอันนี้ตี skill counter blast หนึ่ง หงายตัวเองเนาะ เก็บสองใบนะหลักๆหลักๆที่ผมเล่นนะเนี่ยพยายาม deck เนี้ยเพลมูนอ่ะพยายามเราต้องพยายาม save มาเนาะคือถ้าแม่งมีม้าใน soul สองใบหรือน้อยกว่าเล่นยากชิบหายเลยนะผมเคยเจอแล้วนะสถานการณ์หนึ่งคือแบบซวยหมาอืมซวยหมาจริงก็เก็บสองเนาะแล้วก็ call สามนะ ซึ่งเวลาผม call เนี่ยถ้ามีอย่างเงี้ยถ้ามีสามตัวเนี้ยผมก็จะ call สามเนี่ยหนึ่ง สองแล้วก็เอ่อ สามเนาะเพราะว่าเรามีเรามีม้านี่เราเผื่อไปเล่นอีกเลนได้เนาะก็ call ไว้หลัง van จะ safe สุดเนาะ ปึ๊บเวลา van ตีอ่ะ กรณีอย่างเงี้ยก็คือถ้ามี skill อะไรที่ standby อ่ะทำให้เสร็จนะอย่าเพิ่งได้เนาะได้ที่หลังเลยหลังสุดเลยก็ตัวจังหวะที่มัน call พร้อมกันสามตัวนะ มันก็มันก็เหมือนเห็นการ call พร้อมกันนั่นแหละซึ่งวันนี้ก็เห็นพอดีก็ยัด จั่วหนึ่งใบชาร์จอีกใบ นี่ผมจั่วไปสี่แล้วนะผมจั่วไปสี่นะอ่ะเดี๋ยวผมแปะไว้อ่ะผมจั่วไปสี่ละแล้วก็ soul charge ไปสี่คือ deck แม่งจะหมดเร็วมากแล้วก็มือแม่งก็จะเพิ่มเร็วมากเลยมะ soul charge ถ้ามาชาร์จมาต้อง call ก่อนนะถ้าชาร์จไปนี้ก็ต้อง call ปุ๊บคนนี้วนเก็บไป เอาอะไรก็ได้เข้า soul หลักๆก็ ถ้าอยากทำ combo ทำ wave ก็ ใส่ม้าใส่แมวใส่ misdirection อะไรเงี้ยถ้าขาดอืมก็ก็ดูเอาตามสถานการณ์เนาะซึ่งบางทีมันมันก็มันก็ต้องมันก็ต้องดูนะบางทีมันก็นั่นแหละ อ่ะสับ deck ปุ๊บ ยัด ม้ามาชาร์จมา call purple purple เก็บ purple call อะไรก็ได้ call มา คนนี้โดดยัด จั่วชาร์จ อ่ะจั่วไปห้า turn นี้มาชาร์จอุ้ย มา call ก่อน ถ้าผมอยากฟาร์มนะผม call งี้ผมวนอันนี้ แล้วผมก็ชาร์จอะไรก็ได้ชาร์จอะไรก็ได้ที่แม่งเป็น normal อ่ะ คิดไม่ออกก็ เออ ชาร์จอ่ะชาร์จเบตตี้เนาะเผื่อไป combo หลังเกมอะไรอย่างนี้ แล้วก็คือเราก็จะชาร์จเราก็ normal unit เข้าไปปุ๊บอ่ะจากนั้นมาฝั่งขวา call แล้วใช่ไหมผม call Misdirection จาก soul ปุ๊บเห็นโดดโดดตามยัดจั่ว ชาร์จ อ่ะ จากนั้น van ตีไม่ว่าไม่ว่า van จะได้หาอะไรก็ช่างมันเถอะนะพาวข้างพาวข้างนะไม่อย่างนี้แหละบางคนถ้าใส่คีก็คือจะใส่เยอะนะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บจบ turn เก็บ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 ฝั่งนี้ไม่เก็บเพราะว่ามาจากเอ่อคิวตี้เนาะคนนี้จบ turn เข้า soul นะฮะโดดจาก skill ตัวเองเนาะไอ้นี่กลับปึ๊บ จากนั้น skill Gen Break นะ blast หนึ่งเอาเกรดสามขึ้นมือนะเผื่อ turn หน้าอยาก ultimate strike หรือว่าเป็น call ทิ้ง strike อะไรก็ว่าไปเนาะเท่ากับ turn เนี้ยผมแม่งจั่วไป จั่วไปหก ได้อีกสาม ปึ๊บเอ่อ gen break สองเท่ากับว่ามือเพิ่มมาสิบแต่ตอนแรกมือเป็นสองนะมือแม่งก็จะสิบสองเนี่ยมือแม่งจะประมาณเนี้ย แล้วก็ ถ้าผมแบบดวงดีอะไรเงี้ยเออก็อาจจะปาจีการ์ดอะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะแต่ว่าในกรณีเนี้ยไม่มีใช่ไหมสมมติว่าแม่งอ่ะเขาตี van นะเขา van ชน van เลยเรา พี จี อะ ที่ผมใส่ P ที่ผมไม่ใส่ พี จี อะแจมอะเพราะผมเอาอยากเอามาฟาร์มนอก turn นะมีท่าฟาร์มนอก turn ด้วยนะอ่ะอันนี้ผมมี soul แล้วก็ทิ้งไปเนาะผมใส่สองนะ ปึ๊บเขาได้อะไรเสร็จปึ๊บอ่ะ skill soul blast skill คนนี้บอกว่าจบ battle ที่มันการ์ดเนาะถ้า van เป็นแฮร์รี่ gen สองก็คือ gen สองละเพราะว่าไตแรกเป็นใบนี้นะ soul blast ก็ blast heal ไป call มันบังคับนะว่า call มาเกียร์เกียร์สองเพราะฉะนั้น ผมก็ call มา มาชาร์จ ปึ๊บ จบ turn กลับด้วยนะ แล้วก็มา call อะไรก็ได้อืมมา call คนนี้ เก็บคนนี้เท่ากับว่าเราได้ save ม้าจบ turn จบ turn เขาอะมันก็กลับไง เออ แล้วก็คนนี้เก็บใช่ไหม call ตัวเริ่ม call มีเด็กชั่นยัด จั่ว soul charge เฮียแล้วก็ชาร์จที่ก็วนนะวนวนวนเอาอะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่ trigger เข้าไปโอ้ trig trig เหลือน้อยนะ trig เหลือน้อยมากเลยเอามาเข้า สับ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  ซึ่งซึ่งแม่งมันมีมันมีข้อดีโคตรๆเลยการทำเงี้ยนะอ่ะแล้วแต่เกี้ยผมแม่งเสือกจั่วได้ฮิวจีการ์ด อ่ะ นี่เล่นสดเลยนะไม่ได้แบบไม่ได้เตรียมไว้นะบายไงแดมนี่ผมมีสองบาทแล้วนะ แล้วก็ผมคอ คนอ่ะไม่ค่อยใส่น้องนมกันผมไม่เข้าใจว่าทำไมนะคือน้องนมแม่งเก่งมากส่วนใหญ่เขาไปใส่ไอเนี้ยไอตัวกาดหรือว่าไอตัวเนี้ยคือผมใส่ไว้อย่างละใบนะแต่น้องนมอ่ะใส่สองนะแม่งเก่งเก่งมากน้องนมบอกว่า เอ่อเอาง่ายๆถ้า van ไม่เป็นมาเกียชาร์จสาม call หนึ่งแล้วก็ชาร์จสามแต่ว่าไม่บวก shield เนาะถ้า van เป็นมาเกียซึ่งถ้าเล่นแฮร์รี่แม่งติดอยู่แล้ว ก็ call มาหนึ่งใบเนาะคนนี้ไม่ fix เกรดนะเกรดอะไรก็ได้เนาะ เออเชียชิบหายละแม่ง คือถ้าผมมี purple อีกใบอ่ะผมแม่งก็จะ call purple เก็บไอ้นี่ แล้วก็ call ตัวเริ่มไอ้นี่โดดตามยัดตัวชาร์จได้เหมือนเดิมเนาะ ก่อนนี้งี้เหรอ โอ้แม่ง call อะไรไม่ได้นี่หว่าอ่ะอ่ะ call call ไป call ไป call มา มาชาร์จ อืมอ่ะ อ่ะมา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  call ชาร์จผมหา purple โอ้โหไม่มีไม่มีไม่มีสวยยิ่งเลย เอ่ออ่ะจบ turn ปึ๊บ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 เอ่อกลับหมดเลยเนาะ ซึ่งแม่งความบันเทิงตรงที่ถ้าถ้า ถ้าแบบสมมุติว่าผมรับอีก dam หนึ่งอะแล้วผมแม่งแบบ ผมแม่งแบบรับสอง dam ไปเลยแล้วก็จบ turn ใช่ไหมตะกี้ผมแม่ง counter blast เนี่ย ผมดันชาร์จไอ้ได้ฐานใช่ขึ้นมือมันบอกว่า เมื่อเมื่อ rear guard เอ่อ gen break สองเนาะเมื่อ rear guard เข้าสู่ soul เนาะก็คือจบ turn เขาอะ rear guard เราเข้า soul เราไงใช่ปะล่ะเพราะว่าเป็น turn guard เขา turn ตีเขาแต่ turn guard เราจบ turn เขาปุ๊บมันกลับ soul แล้วกด gen สองได้เนาะเพราะว่าไม่ได้ fix ว่าใน turn เราเนาะก็ blast หนึ่งเอาเกรดสามที่เป็นมาเกียขึ้นมือนะก็ขึ้น ปุ๊บเข้า turn จั่ว เนี่ย ultimate strike แม่งมัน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 แย่ที่แม่ง Ultimate Strike กับ Pale Moon แม่งโคตรแรงเลยเว้ยอะ ลง van คว่ำสองไปก่อนนะเอาชัวร์เทคฐานนะก็ soul อะไรก็ได้ soul เอ่อโอ้โหมาเต็ม soul เลย soul อ่ะ soul เอ๊ะ แต่กี้ผมรู้สึกว่าผมมีแมวอ่ะผมมีแมวปุ๊บแมวแมวดิ้งไอ้นี่นะแล้วก็ soul ไอ้นี่คอ คอม้าม้าชาร์จ ชาร์จฮิวแม่งปกติชิบหายเลย คือถ้าถ้าเราเล่น turn เราเล่นดัดอะเราพยายามหงาย dam คืนให้เยอะเนาะเพราะว่าเราจะปั่น wave ใส่หัวเขานะเก็บ คอ ทีนี้ต้องดูมือด้วยว่ามือมีอะไรที่สามารถ superior call ได้ไหมนี่มีใบนี้ก็ใช้ได้เนาะหรือมีไม้ใบหนึ่งก็เล่นได้เหมือนกันเนาะก็ยัด dam สองใบหงายสองใบเนาะ จากนั้น ทีเนี้ยเราต้องมานั่งปั่น wave เว้ยแต่ว่าเทคนิคนะเทคนิคก็คือนี่ไง stand trig เก็บไว้ เดี๋ยวมันเข้ากองอยู่ละมันต้องวนผมก็ call มาไว้ก่อนหนึ่งใบ call ไว้นี่ไว้ไอ้นี่ stand กับกอง ทีเนี้ยเราก็จะเพิ่มโอกาสการได้ trig ได้ไงล่ะเพราะว่าเราเอา trigger เก็บเข้าไปไงล่ะ นี่ก็สับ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  ปึ๊บตอนนี้ van เขาเหลือหนึ่งนะซึ่งถ้าเจอแบบโกคูปินอะไรเงี้ยแม่งก็คือแบบเหนื่อยอ่ะพูดเลยว่าเหนื่อย soul charge มานี่ชาร์จเนาะ เอ่อ ถ้าผมอยากให้บาสแบบว่า efficiency นะแม่งมันจะมีวิธีไว้แต่ว่า เราจะไม่เปลือง เนี่ยแล้วขี้บนกองอ่ะคนแม่งไม่ค่อยใส่กันเพราะว่าแบบใส่ทำไมขี้ฐานก็ขี้ฐานเราที่จั่วด้วยนะผมใส่ขี้ฐานสองใบเนาะใส่ใส่ขี้บนกองสี่นะลิทผมใส่ stand หกแล้วก็เอ่อขี้หกเนาะบางคนก็ stand บางคนก็ stand ไม่ใส่เลยก็มีนะใส่ขี้สองก็แล้วแต่นะแล้วแต่ เทคนิคหลักก็คือมีบอร์ดอย่างนี้นะแม่งคือบอร์ดอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะ อุ้ยเดี๋ยวเชียร์เล่นผิดว่ะ จริงๆไม่ควรเก็บเพราะว่าเอ่อ purple แม่งหมดว่ะ คิดก่อนนะ อืม งั้นเอางี้งั้นขอแมวต้องต้องเล่นอย่างนี้เพราะว่า ทับเพราะว่า เราต้องอย่างน้อยอ่ะต้องมี purple เก็บไว้ใน soul เนาะเพราะว่าเราจะ เล่นท่าวนเรื่อยๆนะก็ call ทับไปขี้มันกองไปสามใบเราก็โอกาสออก trig ก็เพิ่มอย่างมหาศาลนะ ซึ่งการที่ van จะตีอ่ะแม่งเป็นเป็นอะไรที่แบบนานมากเลยนะ เราตีสิบสี่เขายืนหนึ่งเราขอหมื่นห้าอะไรนี้ขอหมื่นห้าการ์ดได้แค่เกณฑ์เกรดศูนย์นะจีการ์ดไม่ได้เนาะสิบสามตีเสร็จปุ๊บ counter blast เก็บ purple ไป แม่งมันจะมันจะเป็น loop นรกกำลังจะมานะ call ไว้เลนไหนก็ได้เนาะ ถ้าผมอยากเก็บแมวผมก็ call ทับเลนนี้ไปผมก็ดูนี่ไงผมมีเบตตี้เหลือเยอะมากเลยม้าชาร์จ มา call อะไรก็ได้ call สิ่งนี้ สิ่งนี้เก็บแมว call ม้าอีกเลนหนึ่งม้าชาร์จ ม้า call อ่ะ สิบห้าขอหมื่นห้าสิบหกขอสองหมื่นตีเสร็จ counter blast เก็บคออะไรก็ได้หนึ่งใบ อู ก็คงคอมาเหมือนเดิม อืม ใช่มันหมดแล้ว ตอนนี้ผมหมดแล้ว มาชาร์จ คอทับไป คองี้ อ่ะ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ขออีกสองหมื่น counter blast เก็บม้า มาชาร์จเหมือนเดิม เนี่ย คือถ้ามี purple อีกใบอ่ะ มันก็คองี้ แล้วก็คอ purple เก็บ purple อะไรเงี้ย คืออย่างน้อยต้องมีสองเนาะ แต่กี้เล่นพลาดจริงนะ ก็อันนี้ทับ เราก็ได้อีกเลนหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยมันคอได้ไง อุ้ย แต่มาหมดแล้วนะ ก็ ก็ประมาณนี้แหละนะ combo มันก็เงี้ย ปึ๊บ แล้วก็อ่ะสิบเอ็ด van ตีอ่ะ ดูได้อ่ะ stand เอาข้าง อ่ะคีคี van เผาข้าง อ่ะ stand เอาข้าง อะไรเงี้ยนะ คือมันก็ต้องดูจังหวะเนาะ เพราะว่านี่ไง เห็นไหม เนี่ยเราก็ชาร์จไปเรื่อยเนี่ยจนกว่าแม่งแบบเนี่ย แต่กี้คือนี่คือ deck ผมนะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีใบเดียวที่ไม่ได้ trig ที่เหลือแปดใบแม่ง trigger หมดเลยเนี่ยเพลมูนก็จะเล่นประมาณนี้เนาะ ก็หลักๆก็คือ stack แรกอ่ะอาจจะเอามาฟาร์มเนาะ เอามาฟาร์มหรือว่า ปั๊มมือนะ เพื่อเร่งจั่วฮิวเนาะ แล้วก็เพื่อไตสองหรือไตสามน่ะ ก็เล่นดัตนะ ซึ่งข้อควรระวังก็คือถ้าเล่นดัตอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ ให้เขาดันให้ dam เขาสักสี่ dam เนาะ สุดจริงๆคือสาม dam นะ แต่ว่าผมก็เคยปั่นจากหนึ่งหนึ่งไปหกก็เคยนะ ด้วยดัตแม่งแบบหนึ่ง dam ไล่ไปหกแม่งคือแบบของจริงอะดัตนะ ต้องดูต้องต้องต้องจำตอนเขาได้ด้วยนะว่าเวลาเขาได้เช็คอะเขาได้เป็นไรเนาะว่าแบบเออได้ฮิวมาไหมได้ พี จี มาเท่าไหร่อะไรเงี้ยพยายามจำไว้นะ เพราะว่าบางบางบาง clan แม่งแบบ ปาฮิวคือแบบโลกเปลี่ยนนะนะแต่ว่าถ้าเราเล่นดัตคือเขาแม่งปาฮิวไม่ได้เนาะหรือว่า เล่น skill แล้วก็ตามที่มันมี skill แบบกาดหรือว่าทำให้ยืนหนาอะไรเงี้ยแม่งดัตคือแบบ ตัวตัวตัวที่ดีมากๆเลยนะแล้วแม่งแบบ เอามาเล่นพิมูนี่แม่งโอ้โหโคตรโคตรจะของโคตรเลยนะคือแบบแวนแม่งไม่ทันตีอะเอาแค่ rear ตีแม่งก็ตายแล้วอะเออนะ อืมนั่นแหละเนาะ สำหรับใครที่เอ่ออยากเล่นพิวนะก็แนะนำเลยนะมาดูเทคนิคการเล่นเนาะแล้วก็รบกวนนะครับกรุณาไปหา แฮร์รี่ promo มาใส่เนาะเพราะว่าเก่งมากนะ บางคนหลายคนมากมาถามพี่ครับผมเล่นแฮร์รี่ผมไม่มีผมมี promo คู่เดียวผมไม่มีเลยผมไหวไหมครับ เล่นยากครับเหนื่อยชิบหายเลยไม่มี promo มี promo คุณลองคิดดูนะว่าว่าคุณบอกว่าเออเนี่ยผมอยากไปโรงเรียนแต่ว่าผมมีแค่ผมมีแค่รองเท้าคู่หนึ่งนะกับกับมีแฮร์รี่เหมือนแม่งมีมอไซค์อะไรเงี้ยแม่งแบบโอ้โหแม่งคือมัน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 ไปได้มันมันมันสามารถไปโรงเรียนได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าแม่งมันเหนื่อยไงแต่มีนี่คือแบบขับมอไซค์ไปโรงเรียนคือแม่งไม่เหนื่อยไงชิวชิบหายเลยเนี้ยนะหามานะเพราะว่าช่วงนี้นี่คือเอ่อมีงานแข่งเนาะแล้วก็เหมือนทางบอเขาเอา New Year Draw Box ที่แก้แล้วนะ เอามาขายแล้วก็มีคนซื้อไปเปิดเหมาไปเปิดอะไรมหาศาลมากมายนะ ราคาก็ถูกค่อนข้างถูกลงแล้วนะ ตอนนี้ผมเจอใบประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไปหา ไปหามาแบบเตรียมงบไว้อะถ้าเล่นเพราะว่าถามว่าซื้อมาสี่ใบแม่งอาจจะตกขึ้นถึงหลักพันเงี้ย แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ ถ้าถ้าคุณอยากเล่นแบบว่าเล่นยาวเนาะจนถึงภาคพรีเมียมเนี่ยแม่งแบบก็ยังใช้อ่ะ เป็นเป็นตัวที่แม่งยังใช้อ่ะนะหามาติดไว้นะ ผมเชื่อว่าการลงทุน หนึ่งพัน ที่คุณเสียกับแฮร์รี่ promo สี่ใบเนี่ยแม่งคุ้มนะ เพราะว่าแม่งใช้ยาวนะ ใช้ยาวจริงนะ หามาไว้เลยนะ ไม่ต้องไปเสียดายตังค์นะ จะเล่นแล้วก็นะ หามาไว้นะ ถ้ามามัวเสียดายแม่งก็ก็เล่นอย่างนั้นแม่งก็ไม่เก่งสักทีอ่ะแม่งก็แม่งก็เล่นในแค่นั้นนะ เออ เพิ่มหน่อยนะขอเพิ่มเติมนะ stand คนนี้ใส่กี่ใบดี ถ้าไม่อยากใส่เยอะใส่สองครับ ใส่อย่างนี้สอง ผมแนะนำนะ ถ้าคนถ้าคุณแบบว่าอยากเน้นแบบขี้หัวแตกตายนะ ใส่ไอ้นี่ไอ้เช่นนี่สองไอ้เช่นนี่สองนะ หรือไม่ก็อย่างละหนึ่งไปเลยนะ เออ ไม่ก็คีบสองไปเลยแล้วแต่นะ แต่ว่าที่ผมใส่ตรงนี้มันช่วยผมเล่นง่ายขึ้นนะ โอกาสได้ขี้อาจจะน้อยนะ แต่ว่าถามว่าผมเล่นง่ายขึ้นไหมผมเล่นง่ายขึ้น เพราะตัวนี้มันชาร์จแล้วเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองนะ ที่ไม่ใช่ตัวเองใน soul จากจาก deck เข้า soul ไม่เกินหนึ่งหรือก็คือไม่เอาเข้าก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยรีด normal unit ใน deck ผมนะ แม่งจะเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ ผมเลยใส่ผมเลยใส่ไว้สี่เนาะ แล้วก็ Sky High Walker นะเป็นตัวหงาย dam เนาะ เป็นตัวเป็นตัวคืนคอร์สที่ดีมากนะ เพราะว่าเพลมูนมันสามารถ call การ์ดใน soul ในช่วง main phase แล้วก็ยัดเรื่อยๆได้นะ คือเผื่อมันสามารถเผื่อ turn หน้าเล่นดัตหรือว่าเราจะมาปั่น wave อะไรก็มันช่วยได้เยอะเลยเนาะสองใบถือว่าไม่เยอะ แต่ว่าก็ก็ดีกว่าไม่มีตัวหงาย dam อะนะช่วยนะ หรือถ้าอยากสายกลางเนาะสามใบสามใบเนาะหกใบเท่ากัน หรือว่าอย่างละสองก็แล้วแต่เนาะลองไปปรับดูเนาะแต่ว่าผมลองแม่งมาทุกทุกสเกลละคีสิบสองเอ่อคีสิบคีแปดหรืออะไรก็ตามนะ ผมว่าใส่นี่สี่นี่สองคือสำหรับผมคือแม่งโอเคสุดละนะ ที่เหลือก็อยู่ที่คนนะ อยู่ที่คนก็ก็ลองดูนะ แล้วไม่ต้องมาพูดนะว่าเออเนี่ย Pulnwza เป็นหารีปั๊มทองมาเลยนะ กูไม่ซื้อนะ ใครอยากซื้อก็ซื้อเลย ไอ้เหี้ยใบละพันไอ้สัตว์แพงชิบหายนะ มีปัญญาซื้อแต่ไม่ซื้อนะ จะเอาไปซื้อเกมนะ ไม่สนใจนะ เพราะว่าเทคแม่งเหมือนกันเลยนะ ก็ใครอยากหาปั๊มทองเพื่อความหรูก็เชิญครับ กูไม่หานะ ผมไม่ค่อยอยากเอาตังค์หนึ่งพันไปโยนต่อการ์ดหนึ่งใบแม่งก็เกินไปนะ ไม่ไม่ค่อยอยากเอาไปโยนเท่าไหร่เนาะ อืม ใครอยากเอาไปโยนโยนเลยนะ แต่ว่านะ ความสุขเขานะเงินเขาผมผมก็ไปว่าไม่ได้เนาะ แต่ว่าส่วนตัวผมคือไอ้เหี้ยการ์ดใบพันกูก็คงไม่ซื้อแล้วนะ แพงไอ้สัตว์ คิดดูดิไอ้เหี้ยไม่นั่งซื้อไอ้เชี่ยแฮร์รี่ปั๊มทองใบพันแม่งกูซื้อไอ้เหี้ยนี่สี่ใบได้ได้สี่เซตอะโอ้โหแม่งกูทำกูทำแฮร์รี่ขี้หก ขี้หกขี้แปดขี้สิบขี้สองได้สี่ deck อะ <laughs> โอเคก็จบไปแล้วเนาะเทคนิคกับการเล่นเพลมูนสุดยอดแฮร์รี่นะถ้าถามว่าช่วงนี้ทำไมไม่มีคางีนะกูขายไปแล้ว